Vsus 101 นะครับ วิธีการใช้งาน Vsus.io ง่ายๆนะครับ ตั้งแต่การสมัคร การใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ การสร้างทีม แล้วก็การลงแข่งขันนะครับ อย่างแรกเราจะไปส่วนของการล็อกอินกันก่อนเลยนะครับ เราจะไปที่เข้าระบบตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วยแบบ Google เลยนะครับ จะง่ายที่สุดเลือกอีเมลที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะครับ บนขวาของเว็บไซต์นะครับ จะขึ้นเป็นข้อมูลที่เราสมัครเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นการสมัครเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปส่วนของโปรไฟล์ของฉันเป็นอย่างแรกนะครับ และไปส่วนการจัดการ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเล็กน้อยนะครับ จะมีส่วนของข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับ ให้ผู้ใช้งานทุกคนนะครับ ใส่ชื่อนะครับ ใส่ระบุเพศนะครับ หรือจะเป็นไม่ระบุก็ได้นะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ จังหวัด วันเกิดให้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่าการแข่งขันใน Vsus.io ส่วนใหญ่ที่เป็นแบบทางการหรือแบบ Official เนี่ย จะมีการเก็บข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัครด้วย ดังนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อเป็นการป้องกันให้การลงแข่งขันทุกครั้งเนี่ยไม่สำเร็จหรือว่าเพื่อป้องกันให้ ไม่เกิดข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ ก็ใส่ข้อมูลตรงนี้ให้ครบถ้วนก่อนนะครับ หลังจากที่ใส่ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปส่วนของการจัดการทีมนะครับ สำหรับผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกนะครับ จะยังไม่มีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ว่ามีทีมอะไรเข้าร่วมอยู่บ้างนะครับ ให้เราไปส่วนของการสร้างทีม หลังจากที่เรามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อทีมเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่เป็นชื่อที่เคย ที่จะสร้างเลยแล้วกันนะครับเรามี 1 ไปแล้วเราก็จะสร้าง 2 นะครับ ส่วนของเกี่ยวกับทีมตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่ได้บังคับ รูปภาพประจำตัวอันนี้เป็นรูปภาพของทีมหรือโลโก้ทีมนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันง่ายๆนะครับ ก็อัปโหลดรูปภาพที่ต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปภาพได้แล้วนะครับ เราก็กดสร้างทีมไปนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเข้ามาส่วนของการจัดการทีมที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีหมวดของโปรไฟล์นะครับ หมวดสมาชิก และก็บันทึกกิจกรรมเรื่องประวัติการทำงานต่างๆ ของทีมนั้นๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนโลโก้ใหม่ ก็มาคลิกเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเปลี่ยนชื่อทีม เปลี่ยนข้อมูล หรือจะเป็นการเพิ่มช่องทางการติดตามตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาเพิ่มได้นะครับ ตามต้องการเลย ส่วนของใครนะครับที่เป็นตัวแทนทีม หรือว่าเป็นผู้จัดการ หรือว่าจะเป็นหัวหน้าทีมเองก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะมาทำลิงก์นะครับ ชวนเพื่อนเข้าร่วมทีมได้นะครับ ให้มาในส่วนของสมาชิกตรงนี้นะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์เริ่มต้นอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ หรือจะเป็น QR code ก็ได้นะครับ การที่เราจะสร้างให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเข้ามาเข้าร่วมทีมได้นะครับ เข้าง่ายๆเลยก็แค่นี่ครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนเราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาลิงก์ตรงนี้ไปวางนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าให้เข้าร่วมทีมเลยนะครับ พอเราเข้าร่วมทีมเสร็จปุ๊บก็จะมีรายชื่อมาโผล่ตรงนี้นะครับ ว่ามีใครที่เป็น user ไหนอยู่ในทีมบ้างนั่นเองนะครับ แล้วก็จะให้ใครทำอะไรเกี่ยวกับทีมตรงนี้เราก็สามารถจัดการได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นทุกอย่างเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นทีมอะไรต่างๆ สมาชิกเข้าครบถ้วนแล้วนะครับ ไปส่วนของการสมัครการแข่งขันครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ แถบข้างบนการแข่งขันตรงนี้นะครับ ก็กดเลือกมาก็จะขึ้นมาเห็นเลยนะครับ ว่ามีการแข่งขันอะไรที่เปิดรับสมัครอยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบ Official นะครับ ที่ทาง Vsus เป็นคนกำหนดขึ้นมาเองนะครับ ว่าการแข่งขันไหนเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ หรือจะเป็นการแข่งขันแบบ Third Party ที่จัดขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับ สามารถมาสร้างการแข่งขันของตัวเองได้เลยที่นี่นะครับ ทีนี้เราจะมาสอนการสมัครการแข่งขันง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราสร้างทีมและมีสมาชิกทีมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ กดสมัคร พอกดสมัครเสร็จปุ๊บ ก็จะเข้ามาอยู่ใน step ต่อไปนะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งขันต่างๆนะครับ ระบุเข้ามาอยู่ในนี้ว่าการแข่งขันนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราอ่านข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดสมัครได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับ หลังจากที่กดสมัครการแข่งขันเรียบร้อยนะครับ ตัวตรงนี้นะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาส่วนแบบนี้เลยนะครับ เราจะไม่มีปุ่มสมัครให้เห็นอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าทีมที่เราสมัครอยู่เนี่ย ที่เราจัดการอยู่เนี่ยเป็นทีมอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมลงสมัครในของ Cloud 2 เนาะ แล้วเราก็มาเลือกผู้เล่นครับ ในตัวการแข่งขันตรงนี้นะครับ จะมีผู้เล่นหลัก 3 คนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสำรอง 1 คน ซึ่งถ้าเกิดว่าในทีมที่เราจัดการดูแลอยู่เนี่ย มีข้อมูลของผู้เล่นคนไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาใครลงไปแข่งขันบ้างนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราระบุตัวผู้เล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แค่กดตกลงไปนะครับ อันนี้พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มากดสมัครตรงนี้ซ้ำอีก1ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันผู้เข้าแข่งขันตรงนี้นะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ หลังจากที่กดสมัครตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้อาจจะยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าในทีมเนี่ยข้อมูลไม่ครบ แต่ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงนี้ใส่ครบแล้วนะครับ การสมัครก็จะผ่านอย่างแน่นอนนะครับ และนี่นะครับก็เป็นการใช้งานแพลตฟอร์ม Vsus.io ง่ายๆนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนั่นเองนะครับ